นี่นะคะเราอยู่กับ Mercedes-Benz นะคะ CLK 240 เป็นตัวคูเป้ 2 ประตูนะคะ ปี 2005 คันนี้เนี่ยสภาพดีมากๆเลยนะคะ เรามาดูสภาพกันก่อนเลยนี่ ไฟหน้านะคะใสกิ้งเลยนะคะ แล้วก็เส้นโครเมียมต่างๆเนี่ยสวยเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้นะคะ แล้วก็กระจังหน้านี่โครเมียมสวยมากนะคะ แล้วก็โลโก้เบนซ์อยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็คันนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งบาบัสนะคะ มาให้รอบคันเลย นี่ไฟด้านนี้ก็สวยมากนะคะ แล้วก็ช่องไฟสวยตรงเป๊ะ คันนี้เนี่ยได้เป็นล้อแม็ก AMG มาให้นะคะ แล้วก็ทรงสวยมากนะคะ เส้นโครเมียมต่างๆนะคะ ตรงนี้เป็นอวกาศ นี่แล้วก็ประตูกระจกไม่มีเบียดเลย โอเค แล้วก็ฟิล์มนะคะ ติดมาให้แบบ 2 แบบก็คือจะทึบด้านหลังนะคะ แล้วก็ด้านหน้าจะเป็นใส มีความแบบเท่มากๆ แล้วก็มีซันรูฟมาให้ด้านบน โอเค ทรงสวยมากล้อแม็ก AMG นี่คือรับกับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็ช่องไฟตรงเป๊ะนะคะ คิ้วตรงนี้คือสวยเลย แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ้งแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีแตกหัก ไม่มีแรงตายด้านใน แล้วก็ไปได้เป็นเครื่อง 2.6 นะคะ โอเค CLK 0อยู่ครบ ไฟท้าย ไฟเบรกที่ 3 อยู่ครบนะคะในนะคะก็คือสามารถใส่ของได้กว้างเลย แล้วก็ยางต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆ อยู่ครบนะคะ แล้วก็นี่ชุดพยาบาลอยู่ตรงนี้ สติกเกอร์เดิมๆนะคะ ทุกอย่างคือสภาพดีหมดเลยแล้วก็มีชุดเครื่องเสียงมาให้นะคะ ติดมาให้แยกต่างหากนะคะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินตรงนี้อยู่ครบ ตรงนี้ก็ไม่เคยมีการกระแทกของหนักเลย เป็นพลาสติกก็คือยังได้รูปเหมือนเดิมนะคะ ไม่มีซีดเลย สวยมากๆ รอยต่างๆ อยู่ครบเดิมๆเลย ทั้งสองด้านนะคะ เดิมๆเลย แล้วก็ด้านนี้นะคะ คิ้วสวยเหมือนกัน แล้วก็ช่องไฟตรงเป๊ะเลย นี่ด้านนี้กาบก็สวย เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน นี่แผงประตูก่อน แผงประตูสวยมากนะคะ ปรับเบาะไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบุหนังมีแอร์แบ็กให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่จับตรงนี้ไม่มีแบบว่าสภาพไม่เสื่อมเลย สภาพใหม่ๆอยู่เลย ตึงๆอยู่เลย แล้วก็ด้านในคอนโซลหน้าไม่เคยมีการวางคราบกาวมาก่อนนะคะ เขาใช้รถแบบว่าค่อนข้างจะทันสมัยก็คือไม่ได้มีการติดอะไรไว้มากมายเท่าไหร่ นี่แล้วก็เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถนั่งได้จริงบางคนอาจมองว่าแบบคูเป้มันข้างหลังมันจะแคบหรือเปล่า เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งให้ดู นั่งได้จริงนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยมันเอนให้แบบให้มันดูแบบสบายไม่โปร่ง เอ้ยดูโปร่งนะคะ นี่ที่ยังเหลือๆอยู่เลย ที่วางขายังเหลือๆแล้วก็ด้านบนเนี่ยเหลือมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเบาะด้านหน้ากัน ฝั่งคนนั่งข้างนะคะ ปีกเบาะเนี่ยไม่มีล้มเลย เป็นหนังนะคะ เดินตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย เบาะเป็นสีทูโทนนะคะ แล้วก็ คอนโซลด้านหน้าสะอาดมากๆ ปุ่มต่างๆ คืออยู่ครบนะคะ เกียร์สภาพสวย นี่หัวเกียร์สวยเลย แล้วก็ หนังต่างๆ คือสภาพดีมากนะคะ เดี๋ยวเปิดซันรูฟให้ดูดีกว่า ว่ามันสว่างขนาดไหนทุกคน หลายๆคนที่ชอบแบบว่ารถแนวสปอร์ตเนี่ย แล้วราคาแบบเอื้อมถึงได้เนี่ย มันต้องคันนี้เลยแบบว่า ผู้ใหญ่ขับได้ วัยรุ่นก็ขับดีนะคะ ซันรูฟ นี่ก็จะ มันก็จะดูโปร่งมากขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ไฟต่างๆติดหมด โอเคติดครบนะคะ นี่กระจก ใช้งานได้ทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีแตกหักเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับ แล้วก็จะไปห้องเครื่องกัน ปึ๊บ ทรงสวยมากนะทุกคน ได้ไปคือคุ้มเลยคันนี้ มา แผงประตูนะคะ ก็สวยมากๆเลยนี่ มีแอร์แบ็กตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับไฟฟ้าเหมือนข้างนั้นเลย แล้วก็ปุ่มสกรีนเนี่ยยังใช้งานได้ แล้วก็เปิดท้ายตรงนี้ได้นะคะ มันจะเป็นสีแดง แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังก็จะเปิดขึ้นแบบนี้เลย เปิดง่ายมากนะคะ แล้วก็ ดูพวงมาลัย สภาพดีมากๆนะคะ ตรงนี้ แล้วก็อุปกรณ์ มัลติฟังก์ชันตรงนี้อยู่ครบใช้งานได้นะคะ แล้วก็ที่ปรับตรงนี้ก็คือ สวยมากนะคะ ไม่มีหลุดลอกเลย แล้วก็ แอร์ช่องแอร์ไม่มีแตกหักนะคะ สภาพดี ตรงนี้คือแทบจะไม่ต้องดูอะไรอีกแล้ว เพราะว่าเดิมๆทั้งหมดเลย นะคะ เปิดใช้งานได้ แล้วก็วิทยุแอร์ต่างๆ ที่ให้ดูมาแล้วก็โอเค แล้วก็ เดี๋ยวจะไปดูห้องเครื่องกัน โอเค ห้องเครื่องนะคะ คือสภาพเดิมๆเลย สติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบนะคะ แล้วก็รอยต่างๆคมมาก นี่ก็สติกเกอร์เดิมๆนะคะ เนี่ยรอยความเดิมก็คือจะมีความแบบลอกๆอย่างนี้บ้างนะคะ ก็คือไม่ได้มีการเปลี่ยนใหม่นี่ สภาพเดิมๆของจริงนะคะ แล้วก็ตรงนี้รับประกันเลยว่าไม่เคยมีชนแน่นอน เพราะว่านี่เป็นเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ยังคมๆแล้วก็ยังเป็นรอยอย่างนี้อยู่เลย โอเคสำหรับใครที่ชอบแบบว่ารถเดิมๆไม่เคยเปลี่ยนอย่างเงี้ย ต้องคันนี้เลยนะคะ
เอาจริงเราไม่ได้ลงน้ำยาด้วยนะ
น้ำยาก็ไม่ได้ลง
แล้วไม่คิดจะทำให้เครื่องมันดำเมี่ยมเลย
ใช่คือแบบบางคนจะมองว่าแบบเอ้ยมันเป็นเบนซ์มันควรจะแบบทำให้ดีไปเลยนี่คือ เดิมๆดีกว่า หลายๆคนจะชอบแบบว่าดูเดิมๆว่ามันเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือเป็นเครื่อง 6 สูบด้วยเป็นเครื่อง V6 พิเศษมากๆเลย
อันแล้วก็อย่าลืมบริการหลังการขาย
บริการหลังการขายของเราก็คือ
หาอะไรไม่ได้ก็กลับมาฟรีค่าแรง
บางคนอาจจะกังวลว่าแบบอะไรมันจะหายากหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเพราะว่าซื้อกับเราเนี่ยอะไรเนี่ยเรามีบริการช่วยหาให้นะคะ แล้วก็หลังการขายเนี่ยให้เข้ามาหาเราทุกเดือน ถ้าคนที่สะดวกเข้ามานะคะ เพราะว่าเราก็ ดูแลแบบครบวงจรแน่นอน โอเค เดี๋ยวเรามาบอกราคากันนะคะ คันนี้เนี่ย CLK 240 ราคาแค่ 387,000 บาทนะคะ 387,000 บาทกับรถสปอร์ตแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ผ่อนประมาณ 7,600 7,600 ได้ประมาณ 60 งวดนะคะ ก็ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่ถนนรามคำแหงนะคะ 164ริมถนนใหญ่ติดปั๊ม PT หรือว่าทักมาสอบถามก่อนที่ LINE @dd34 นะคะ ก็จะเป็นแอดมินเป็นคนให้ข้อมูลเพิ่มเติมเองนะคะ ก็ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ